สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่มที่ 5 วันนี้ จะมา กันนะคะ พวกเราชื่อกลุ่มว่าคณิตคิดช้า สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กชายสุภาพประดับมุกและ
เด็กหญิงเชียร์พรสาราม และเด็กหญิงคุณรัตน์
ไปดูขั้นตอนการแก้ปัญหากันเลยค่ะ
ไปกันค่ะ
อย่างแรกนะคะ เราก็ต้องเขียนโจทย์ไว้ค่ะ หาคอรนอของ20 กับ 30 กันนะคะ เราคอรนอ เท่ากับ เราก็จะเขียน ตั้งปัญหาเดี๋ยวเราตั้งหารนะคะ เราจะมาตั้งหารใช้ 20 กับ 30 30 นะคะ เราใช้อะไรได้บ้างคะที่จะคูณได้ 20 กับ 30 แม่10ค่ะ
เลิศ
10คูณอะไรได้ 20คะแม่2ไม่ใช่คูณ2นั่นเองค่ะ10คูณอะไรได้ 30คะคูณ3นะคะเราก็ใส่3มาคูณได้อีกไหมไม่ได้แล้วนะคะ เป็นจำนวนเฉพาะแล้วเราก็จะมาจับคูณกันเลย
เป๊ะนะเป๊ะนะ
10คูณนี่เราจะเอาตัวนี้กันนะคะเนี่ย
เป๊ะเวอร์ค่ะเป๊ะมากค่ะ
แล้วก็คูณ2คูณ3เท่ากับ60นั่นเอง ก็คือ10คูณ2เท่ากับ20 20คูณ3เท่ากับ60นะคะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
แล้วจากนั้นเราก็จะมาหา60กันนะคะ เราก็จะนำอันนี้ ดังนั้น9ส่วน20นะคะคูณ20คูณอะไรได้60คะ
คูณ3ค่ะ
คูณ3นะคะ แล้วก็เอา9คูณ3ไปด้วย และจากนั้นเราก็ เราจะมาเขียนเท่ากับนะคะเท่ากับไปก่อน ไม่ต้องเขียนเท่ากับหรอกค่ะ I'm so sorry แล้วจากนั้นเราก็มานี่เราก็จะมาของตัวนี้กันค่ะ แม่17ส่วน30นะคะ30คูณอะไรได้60คะ
คูณ2ค่ะ
คูณ2นะคะ แล้วจากนั้นเราก็ใส่เครื่องหมายตรงนี้ค่ะบวกใช่ไหมคะนี่ค่ะบวกใส่บวกไปเลยค่ะ
ค่ะ
จากนั้นก็เขียนเท่ากับนะคะ9คูณ3ได้เท่าไหร่คะ
21ค่ะ
ฮะ
27ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ27แล้วก็60นะคะนี่ค่ะ20คูณ3เท่ากับ60นะคะ
Yes.
นี่และเราก็จะเขียนเครื่องหมายบวก และต่อไป17คูณ2ได้เท่าไหร่คะ
34ค่ะ
34นะคะ
34
แล้ว30คูณ2เท่ากับ60นะคะ
Yes, something like that.
Oh my gosh
Oh my god.
และจากนั้น เราก็ บวกกัน นะคะเราก็จะนำบวกกัน
ใช่ค่ะ
Yes yes 27นะคะ27จากนั้นก็ส่วน60บวกกับ34ถูกไหมไม่รู้ นี่เราก็จะปิดตัวนี้เราจะบวกแค่นี่ค่ะ27กับ34นะคะ เดี๋ยวนะ เราจะมาชื่อไปกันอันนี้แอบทดนะคะแอบทด
แอบทดนะคะ
แอบทดนะคะ27แล้วก็เขียน27ไปแล้วก็เขียนบวก4เอ้ยถูกแล้ว3 4 7บวก4ได้เท่าไหร่คะ
11ค่ะ
11นะคะทด1 3บวก3เท่ากับ6นะคะ เราก็จะมาเขียนเท่ากับกันเลยค่ะ61นะคะ61เราต้องเขียนสวยไหมเขียนหรือเปล่า เขียนด้วยนะคะอย่าลืมเขียน เราก็จะมา แปลงอันนี้ยังเป็น ส่วนเกินอยู่นะคะเราก็จะมาแปลงกันนะคะไม่เราต้องมาลบอันนี้ก่อนนะคะเพราะว่าเราใช้เสร็จแล้วเราก็ต้องมาลบนะคะ นี่ค่ะต่อไปเราก็จะมาแปลจากเกินกลายเป็นจำนวนคละนะคะ60อะไรคูณได้60มีไหมคะ เอ๊ะ ฮัลโหล
60 คนหนึ่งค่ะ
60เอาว่ามันใกล้เคียง
ใช่ค่ะ
ใส่หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็เอา61มา ลบกันกับ60นะคะ กลายเป็น1ต่อไปค่ะ แล้วก็ใส่ตัวนี้ไปค่ะ60และคำตอบของเราก็คือ1ส่วนเอ้ย1ส่วน1เศษ60เอ้ยถูกไหมไม่รู้ รู้แต่ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ